ชัชชุอร วิมลรัตน์ มารายงานตัวสมทบแคมป์วอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมบู๊ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมหลังจากบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี พาฮิเมจิ วิคตอรินะ คว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น สอง ญี่ปุ่น พร้อมทั้งสร้างสถิติ คว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่าย สิบเก้า นัดติดต่อกัน และเสียไปเพียง หนึ่ง เซตตลอดการแข่งขัน พร้อมคว้า เอ็ม วี พี และ Best Blocker มาครอง ล่าสุดชัชชุอรก็ได้มารายงานตัวเข้าแคมป์ทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้ว เตรียมลุยทัวร์นาเมนต์นานาชาติประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ประเดิมศึกแรก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันกับไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ ที่เสร็จภารกิจช่วยโทเรแอโร บูวอลเลย์บอลหญิงวีคัพก็เดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยทันที สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ จะแบ่งเป็น สาม สัปดาห์ โดยสัปดาห์แรกแข่งกันวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สัปดาห์ที่สองแข่งกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน และสัปดาห์ที่สามแข่งขันกันวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายน และรอบสุดท้ายจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุด รอบแรกทั้ง สาม สัปดาห์ เจ็ด ทีม และประเทศเจ้าภาพรวมทั้งหมด แปด ทีมจะเข้าไปแข่งขัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ